สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะต้อนรับเข้าต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ช่อง YouTube นะครับนายภูมิหาธรรมนะครับรวมไปถึงเพจ Facebook นะครับนายภูมิหาธรรมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมด้วยนะครับเพจนี้นะครับตั้งขึ้นมานะครับช่องนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อจะมารีวิวในส่วนของสินค้านะครับต่างๆที่เราได้สั่งมานะครับจาก สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับนะจะได้เห็นตัวจริงๆไม่มีการอวยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรียกว่าเราบริสุทธิ์คือถ้าไม่ดีปุ๊บเราก็ส่งไปหาเจ้าของเพจว่ามันมีอย่างนี้นะอยากจะให้ปรับปรุงอย่างนี้นะครับนะสินค้าของคนไทยจะได้ ก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นนะครับและวันนี้เนี่ยเพิ่งมาส่งนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้มาไปรษณีย์นะครับนะฮะตอนนี้นะครับผมได้สั่งนะครับในด้านของ กุนเชียงหมูโฮมเมดนะครับนะจาก เพจครัวบ้านนุชนะครับครัวบ้านนุชนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเดี๋ยวเรามาแกะกันนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ เขาบอกว่าสินค้านะครับอาหารโฮมเมดนี่ ทำมาจากใจนะครับจากใจล้วนๆนะครับนะฮะและที่สำคัญนะครับนะ ขายนะครับทำมาจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่า เรียกว่าเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับที่ ทำในบ้านนะครับในครัวเรือนเหมือนกับเหมือนกับ เป็นรายได้เสริมนะครับใจรักนะครับอยากรักอยากจะหาของอร่อยมาให้ คนอื่นได้กินนะครับแหมเราชอบกินอย่างนี้อาหารอย่างนี้บางทีเพื่อสุขภาพเราก็อยากจะให้นะครับ ทุกคนนะครับได้กินกันนะครับนะอ่ะสำหรับครัวบ้านนุชนะฮะกุนอ่ะกุนเชียงหมูโฮมเมด นี่กุนเชียงหมูโฮมเมดนะครับนะฮะแหมแพ็คมาอย่างแน่นหนานี่มาแล้วนะกุนเชียงหมูโฮมเมดนะครับสำหรับครัวบ้านนุชนะครับโอ้โห นะฮะ โลโก้สวยงามนะครับกุนเชียงหมูล้วนสูตรโฮมเมดนะครับครัวบ้านนุชนะฮะสูตรมันน้อยนะครับนะครับ ไม่ใส่แป้งนะครับไม่ใส่ดินประสิวนะครับไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สีผสมอาหาร ไม่แดกด้วยนะครับไม่ใช่นะครับกินนะครับของอร่อยนะครับมันต้องกินนะครับเขาบอกว่าครัวบ้านนุชนะครับกับกุนเชียงหมูโฮมเมดนะครับสามารถเก็บในอุณหภูมิปกตินะครับที่ไม่ได้โดนแดดนะครับเก็บได้ถึงสามเดือนนะโอ้โห และถ้าใครแช่เย็นนี่เก็บได้ถึงหกเดือนนะ แนะนำยำกุนเชียงนะ เครื่องดื่มเย็นๆนะน้ำเปล่า น้ำเปล่า น้ำแข็งเนี่ยอ่ะ อ่ะใครอยากทานเรื่องของ ยำกุนเชียงเนี่ยน่าสนนี่ นี่นะครับอ่าขนาดหนึ่งนะครับแพ็คหนึ่งจะทั้งหมด สองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับและที่สำคัญนะครับแพ็คละแปดสิบห้าบาทนะครับแพ็คละแปดสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับนี่ผมสั่งมาสองแพ็คนะครับเพราะว่าอ่า มันเป็น สินค้าโฮมเมดนะ เวลาเขาทำบางทีเขาก็ทำใน ออเดอร์ที่ ได้สั่งไว้นะครับ ใครอยากจะทานนะครับ แวะเข้าไปนะครับกับครัวบ้านนุชนะฮะกุนเชียงหมูโฮมเมดนะครับ มันน้อยนะครับ เรียกว่าเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนเขาทำอร่อย เขากินแล้วเขาอร่อย เขากินแล้วดี เขาเลยอยากให้ทุกคนได้รับประทานด้วยอย่างมีความสุขนะครับนะอะยังไงนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ แวะเข้าไปนะกดไปที่ ครัวบ้านนุชนะครับนะฮะครัวบ้านนุชนะครับนะ จะพบกับ กุนเชียงหมูโฮมเมดอร่อยๆนะจ๊ะเนี่ยอืม เย็นนี้ต้องจัดซะแล้วนะฮะแพ็คละแปดสิบห้าบาทนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะครับค่าส่งห้าสิบบาทอันเดียวก็ห้าสิบบาทฉะนั้นจะไปสั่งอันเดียวทำไมผมสั่งมาสองอันเลย <laughs> เพราะมันเสียห้าสิบบาทเราก็ ซื้อสั่งมาสองอันนะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับในด้านของผลิตภัณฑ์นะครับสินค้าของคนไทยนะครับนะฮะ ไทยช่วยไทยนะครับเงินทองจะได้ มาพัฒนานะครับคนไทยของเราด้วยกันนะครับนะฮะและที่สำคัญหยุดอยู่บ้าน ใครที่หยุดอยู่ในช่วงโควิดไปไหนไม่ได้แวะเข้าไปนะครัวบ้านนุชส่งถึงที่หรืออยากจะทานเองนี่ได้ข่าวว่าครัวบ้านนุชนี่รู้สึกว่าผมให้ดูในเพจนะเขาทำขนมด้วยนะนี่เขากำลังทดลองทำขนมอยู่ อ่าและที่สำคัญ ไม่มีแถมขนมมาเลย ใจร้าย ใจร้ายจริงๆอ่าอ่ะก็ยังไงก็สวัสดีนะครับนะรวมไปถึงทักทายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกับเพจ นายภูมิหาธรรมนะครับรวมไปถึง YouTube นายภูมิหาธรรมนะครับเพื่อจะได้มีเรี่ยวแรงนะครับนำในส่วนของสินค้าต่างๆนะครับมารีวิวให้กับทุกคนและใครอยากจะให้ รีวิวตัวไหนนะครับนะบอกกันได้เลยนะครับนะถ้าไม่แพงจนเกินไปนะครับผมจะหามาให้นะถ้าไม่แพงจนเกินไปแล้วถ้าเกิดซื้อมาแล้ว เมียไม่ฟันหัวแบกนะครับผมจะ พยายามจะนำมารีวิวให้ทุกท่านนะครับได้เห็นนะครับเพื่อ จะได้ซื้อ ตัดสินใจซื้อของกันนะครับนะขอบพระคุณนะครับ